ต่อเนื่องในประเด็นการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดาดาราสาวชื่อดังนะครับหากเมื่อวานนี้เนี่ยใครติดตาม รายการโหนกระแสเทปพิเศษนะครับที่ชื่อว่าหอนกระแสนะครับหอนกระแสที่ทางพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยมีการไปร่วมพูดคุยกับทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิด นะครับปรากฏว่าทนายตั้มเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่ง พยานแวดล้อมพยานปากสำคัญที่ตำรวจมีการเรียกไปให้ปากคำให้ข้อมูลนะครับเพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ย คนบนเรือเดินทางไปพบทนายตั้มไปขอคำปรึกษาเรื่องคดีเพราะว่ากลัวว่าจะโดนแจ้งข้อหานั้นข้อหานี้ ทนายตั้มก็ไม่ได้รับทำคดีนี้เพราะว่าทนายอย่างที่ทนายตั้มบอกว่าทนายตั้มเนี่ยรู้จักกับน้องแตงโม เลยไม่ขอรับทำคดีนี้และก็จะไม่รับอยู่แล้วด้วยเพราะว่าถือว่าเพราะทนายตั้มบอกไปเลยว่ายังไงก็ไม่รอดคนขับเรือโดนข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตแน่นอน ก็คือนายปอและนายโรเบิร์ตแล้วก็เป็นไปตามนั้นครับตำรวจออกหมายจับ2คนนี้จริงๆขณะที่เมื่อวานนี้เนี่ยครับทางพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยเทปพิเศษหอนกระแสก็ไปคุยกับทนายตั้ม นะครับก่อนที่ช่วงดึกเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนบอกโหเล่นเอานอนไม่หลับเลย ทนายตั้มมีการโพสต์ข้อความปริศนาลงใน Facebook ครับคุณผู้ชม ทนายตั้มบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาพูดตรงๆเมื่อคืนที่ผ่านมา มี บุคคลปริศนาบุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้องกับ น้องแตงโมมาคุยกับผม พร้อมกับติดแฮชแท็กว่าจันนี้รู้เรื่อง นี่ครับทนายตั้มบอกว่ามีบุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้องกับน้องแตงโมมาคุยด้วย จันนี้จะรู้เรื่องขณะที่ในรายการเนี่ยนะครับในรายการโหนกระแสเนี่ยทนายตั้มและพี่หนุ่มเนี่ยมีการตั้งข้อสังเกตกันว่าที่ตำรวจและก็หลายคนสงสัยเนี่ยว่าทำไมทั้ง5คนบนเรือทั้ง4คนบนเรือถึงเชื่อคำพูดของคุณแซนซึ่งเป็นคนเดียวที่เห็นว่าคุณแตงโมเนี่ยมีการปัสสาวะเพราะว่าคนอื่นเนี่ยไม่เห็น อันเรื่องนี้น่าแปลกซึ่งพี่หนุ่มแล้วก็พี่ตั้มเนี่ยก็สงสัยกันเรื่องนี้ว่าทำไมทุกคนทั้ง4คน ถึงเชื่อว่าแซนพูดจริงว่าแตงโมเนี่ยตกน้ำเพราะไปปัสสาวะ ขณะที่พี่ตั้มยังมีการเปิดเผยข้อมูลว่าเท่าที่รู้มาเนี่ยยังไงตำรวจก็ต้องสอบสวนคุณแซนอย่างละเอียดเพราะถือว่าเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับคุณแตงโม ซึ่งทนายตั้มบอกมีข้อมูลด้วยครับว่า กลัวว่าจะมีการเกรงใจผู้หลักผู้ใหญ่ในจุดนี้หรือเปล่าเพราะรู้มาว่าคุณแซนเนี่ยมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไม่ใช่ธรรมดา ได้ยินตั้งแต่วันแรกแล้วว่าคุณแซนเนี่ยเขาไม่ใช่ธรรมดา ไม่ใช่ตัวเขาแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ของเขาเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา นี่ทนายตั้มมีการเปิดเผยข้อมูลชุดนี้ออกมาหลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยมีการออกรายการกับพี่หนุ่มรายการหอนกระแส นะครับนี่ครับส่วนใครวันจันทร์นี้พี่หนุ่มพี่ตั้มบอกจะรู้เรื่องทนายตั้มบอกจะรู้เรื่อง มีคนสำคัญเข้าไปคุยกับทนายตั้มที่เกี่ยวข้องกับน้องแตงโม มีอะไรครับหลายคนบอกนอนไม่หลับเลยนะถ้าพูดเงี้ยโหทนายตั้มเดี๋ยวต้องติดตามกันนะครับคุณผู้ชมครับข่าวไอทีนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ